งูอะไรครับ
ไม่รู้จ้ะ
ยังเห็นตัวอยู่ไหม
มีเห็นอยู่ครับอยู่หลังโอ่งใบแรก ระหว่างซอกระหว่างโอ่งหนึ่งกับโอ่งสองครับ
นี่เลยวะ
ประมาณ 40 เซนนะตัวดำๆเป็นเกล็ด
มองไม่เห็นวะ นี่มองไม่เห็นวะแป๊บนึงนะ
ก็นะครับ
เอาตัวคล้องมาก่อน เขาบอกอยู่ในช่องเนี้ย
ไม่ยังไม่ได้แจ้งวิดีโอออกนะ
ไม่แจ้งออก
ไม่ต้องแจ้งออกมั้ง นี่ใช่ปะ ไม่ใช่
บอกตัวดำๆ
นี่มันร่องปูน
นี่ไงงูเห่า
ไหน
เจอตัวอยู่ฝั่งนี้
ที่ลงความช้าเหรอ
งูเห่างูเห่า เนี่ยเห็นตัวปะ
นี่เดี๋ยว
หืม งูเห่าตัวใหญ่อยู่ข้อมือได้
อุ้ยใหญ่ขนาดนั้นเลยเหรอ ลงมาหนึ่ง
ร้อนไปไหนวะ
ฝั่งนี้ไม่มา ไม่มี นู่นไปนู่นแล้วแหละ บายนู่นน่ะ
อ๋อ ไหนวะ
เนี่ยเมื่อกี้แม่งอยู่ตรงนี้เลยเนี่ย
ไม่รู้เลยป่ะ
ไม่เห็นนะ
นี่หาอยู่นี่
เห็นตัวเหรอ
เมื่อกี้เห็นตัวอยู่
มางี้นะครับ
ไหน
โอ่งหนึ่งหลังกำแพง
นี่หัวนี่แหละหนึ่งหัวนี่หัวนี่
โอเค เดี๋ยว
ไหนวะ
นี่ไง
ของได้เหรอพี่หนึ่งของไม่ได้หรอก หนึ่งเรือ
หนึ่งไปรอดักหลังดีกว่ามั้ง
โดนตัวมันก็หดแล้วนะหนึ่ง
หดไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว
เดี๋ยวหนึ่งเอากลางตัวอะไรดีกว่า
อันนี้ออกบัง
หนึ่งอยู่ใช่ไหม
บ้าบังบัง
ได้เปล่า
จับติดสูงนี่
ไปยาวแล้วนะหนึ่งเนี่ย
ไปไหน
ไม่รู้เดี๋ยวไม่เห็นแล้วนะ
นี่อยู่ เอาไว้มันหนูหนึ่งที่คล้องอ่ะ
ฮะ
สายไฟมาหน่อย
ฉายอยู่
จับกลางตัว
เข้ากลางตัว
ไม่กลางหรอ
เดี๋ยว
เอาที่ของเอาที่ของ
มองไม่เห็นวะ
นี่
ไม่เห็นหัวแป๊บนึง
ยังไม่เข้ายังไม่เข้า
เห็นแล้ว
ดึง
โอเค อยู่วะ
ไม่อยู่
ไม่อยู่รถ
เอามา
แป๊บนึง
เอามา
เอาสายมาเห็นไหมหนึ่ง
เชือกหลุด
เอามา
แป๊บนึง ใจเย็นหนึ่งใจเย็น
เดี๋ยว
เดี๋ยว
ออกมา
อืม
เดี๋ยว เอาตรงนี้ดีกว่าหนึ่งของง่ายวะ
เดี๋ยวพี่มองไม่เห็น
ไม่งั้นหนึ่งจะเหยียบขี้ใหม่นะ
อย่าพึ่ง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 ถ้าเหยียบคีบใหม่หลุดแน่
เดี๋ยวหนึ่งไม่ได้หนึ่งไม่ได้ เดี๋ยวห่วงยางหน่อยได้ไหม
อืม แน่
เดี๋ยวพูดนะ
ยัง
เดี๋ยวพูดนะเข้าไปอีก
ยัง ยัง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 
อื
ยังยังยัง
ม รู้อีกรู้อีก อย่าพึ่งนะ
ไอ้ที่คล้องไม่ได้มา
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
มานี่มามานี่มามานี่มา มานี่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 พี่หนึ่งกดให้หนึ่งหน่อย กดเลยกดเลย
อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่ง
กดเลย
ขออีกทีขออีกที ไอ้เหี้ย
หนึ่งจะคีบใหม่แล้วนะ หนึ่งคีบใหม่ไวกว่านะ
ถ้าคลิปหลุดหลุดนะ หลุดหลุดหลุดหนึ่งถ้าคลิปใหม่อ่ะ
หนึ่งคีบใหม่หนึ่งทันเนี่ย นั่นแหละนั่นแหละดึง
อืม
ให้หนึ่งกดให้หนึ่งดีกว่า กดแบบว่ากดตามนอนเลยตามนอนเลยตามนอนตามนอน
เดี๋ยวดิ
อย่างนั้นแหละกด
ดูไอ้หนึ่ง
กดกด กดเลยกดเลยกดลงพื้น
อืม อืม
กดไว้
อืม
ไอ้หนึ่ง
เร็ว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 
พี่หนึ่งไป
ไป
ใหญ่ นี่พี่หนุ่มไปทางไหน
ออกก่อนออกก่อน
วางเลยวางเลย
ไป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 
ปกติแถวนี้เจองูเห่าไหมครับ
มีครับ
มีครับมีครับมี
งูอะไรคะ
งูเห่าครับ
ก็มีมันแล้วแต่ยัง
ออกข้างนอกก่อน
มันมาตอนไหน
ดีนะเจอ
เฮ้ยกระสอบอยู่ไหนวะเนี่ย
กระสอบอยู่
เอากระสอบอยู่ข้างใน
ข้างในเลย ไอ้นี่มันที่คีบนี่มันล็อกเหรอวะ
ไม่ล็อก
ทำไมมันคลายมือไม่ได้วะ อ่ะได้ละเดี๋ยวมันเจ็บ สงสารคลายให้หน่อยแล้วกัน
กดให้ปะล่ะ เอาป่ะ
หนึ่งไม่ต้องแล้วเดี๋ยวใส่ง่ายกว่าคีบง่ายกว่า
ต้องใส่กระสอบวะ
เออได้มีรูปแล้ว
นั่นแหละดิ
รู้แบบไม่รู้แบบ เอ้ยคลายให้แล้วนะ ยังจะเจ็บอีกเหรอ เอ้า
ตัวใหญ่เหมือนกันนะไอ้ตัวเล็กๆ
เอ้า เอ้า
เห็นแต่ช่วงหาง
เดี๋ยว ขาดเปล่าดูให้ดีนะ
ฮะ
บอกกระสอบขาดเปล่าดูให้ดี
ไม่น่าเป็นไรบ้างแค่นี้
นะ อย่ามีรู้แล้วกัน มีรู้ไม่ได้เลยนะ
นี่นะ
แม่งยิ่งมุดที่บ่ายงูเนี้ย
พอดีเมื่อเย็นเนี่ยแมวมัน เหมือนแมวมันเห็นอ่ะ
ครับ
อ๋อครับ
มันก็วิ่งเหมือนวิ่ง แบบ คนพวกงูนะ
แล้วกระสอบก็เล็กเล็กเลยนะ
เวลาจับแล้วมันก็เลยเออระวังระวังพอดีจังหวะเขาเลื้อยผ่านใบไม้ก็เลยกอบแกบกอบแกบมา
ดีไหมนะ ดี ดีไม่เดินไปเบิร์บพ่อย
ส่องไฟ
พอดีอยู่ในบ้านแล้วเนี่ยเสียงมันกรอบแกรบกรอบแกรบเขาก็เลย
พี่หนุ่มวางให้หนึ่งเลย วางไปเลยให้หนึ่งใส่เอง
นี่ไงเดี๋ยว
แหละวางไปเลยวางกับพื้นอ่ะหนึ่งใส่เอง อึ๊บไป ไปไป
ตัวใหญ่ดี
ไปไปไป ไปไปไป ไป
มาจากไหน
ระวังระวังระวังหัว
หางยังไม่ลงเลย
ตรงนี้น้ำขึ้นมันจะเจอประจำอยู่แล้ว
อ๋อ ได้ยินเสียงเหมือนใบไม้มันร่วง
ไปไป แน่
เออ อย่าดื้อสิหนู
ไม่รู้
ดื้อ
ระวัง
จะดื้อทำไมพี่หนึ่งดึงพี่หนุ่มดึงไปก่อนพี่นะ
รวบ หนึ่ง
เฮ้ย
หนึ่งช้า
ไม่ยอมไป
โอเค
ไม่อยากไปมั้ง
ไป
รอ
ลงมาแล้ว
หนึ่งไม่กี่ไปก่อนนะที่พื้นอะ
หมุนให้หน่อย
ฮะ
หมุนให้หน่อย
ระวังระวังหนึ่ง